เดี๋ยวพี่ระวังเขานะคะเดินดีๆนะ
หน้าที่ บ้านพัก สำนักดาบ เป็นแหล่งสำหรับ ตำรา บุตรของกษัตริย์จัดมาเพื่อการศึกษา สูงส่ง
บุตรราชา พระอนุชา อยู่กับ เชษฐาเทียบที่ รวมพวกพ้อง น้องพี่ สมศักดิ์ศรี ตามประสงค์
เราเป็นศิษย์ รุ่น น้อง มาอยู่ร่วมห้อง เป็นสหาย ความรู้หมุนเวียน เรียนไว้ ทั้งพริกไวย พิศวง
ถึงเกิดเป็นลูกชาวนา แต่วาสนามีมานัก เป็นชาวพุทธ บุตรพระ วิสาสะ ตามทรง พระศาสนา ชาดก เก็บไว้ ที่องค์ ทุกองค์
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ขอพระท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
นับตั้งแต่ที่เสด็จแม่ ส่งให้เราทั้งสองคนพี่น้อง มาศึกษาวิชาเพลงดาบเพลงทวน และการปกครองบ้านปกครองเมือง ที่สำนักดาบแห่งนี้นะ จนกระทั่งบัดเดี๋ยวนี้นะเราสำเร็จวิชาหมดแล้ว ที่สำคัญเลย ได้เพื่อนดีทั้งสองคนคอยอยู่เคียงข้าง
นะคะ
ให้คำปรึกษาเราเป็นเพื่อนคู่คิดของเรามาโดยตลอดต้องขอขอบใจสหายทั้งสองคนมาก
ขอเดชะ
โบราณนิดนะครับขอบคุณนะครับทางเจ้าของรางวัล
เสด็จพี่ เสด็จพี่รับรางวัลด้วย ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้าของรางวัลด้านหน้าเวทีและก็รางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของ ศรรามน้ำเพชร กราบขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องชาวเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
พระองค์อย่าทรงดำรัสเช่นนั้นเลยพระเจ้าข้า ก้าวกระหม่อมฉันทั้งสองคนซะอีก ถ้าหากไม่มีบุญบารมีของพระองค์ ก้าวกระหม่อมฉันก็คงไม่มาถึงจุดนี้อย่างแน่นอนเลยพระเจ้าข้า
ขอเดชะเสด็จพี่ ในเมื่อตอนนี้พวกเราต่างก็เรียนกันจบแล้ว น้องอยากจะชวนเสด็จพี่นี่กลับเมือง เป็นห่วงน้องชายของเราเจ้านายสิงห์ มีนิสัยที่เอาแต่ใจป่านชนี้ไม่รู้จะทำอะไรให้เสด็จแม่ปวดหัวบ้างนะพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านจะกลับเมืองแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะกลับวันนี้เลย
ถ้าหากไม่รังเกียจเนี่ยเออก้าวกับหม่อมฉันทั้งสองคนเนี่ยขอตามพระองค์ไปเป็นทหารได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่พระองค์ท่านก็หม่อมฉันเองเรียนจบก็อยากเป็นทหารเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
กลัวว่างงาน
ไม่ต้องไปเป็นทหารก็ได้เดี๋ยวเราพาเข้าเมืองใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
เราพาไปสมัครทำงานเซเว่นได้นะ
โอ้ย
เพราะยอดเขาทะลุเป้าไปแล้วนะ
โอ้สบายเลยพี่ค่ะ
เออเดี๋ยวพาไปทำงานเซเว่นไปไหมเลยพี่
ถ้าอย่างนั้น พี่ไปทำงานเซเว่นดีกว่า
เฮ้ยเรากลับเมือง
โอ้กลับเมืองพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านไปไหนก็หม่อมฉันไปด้วยพระเจ้าค่ะ
จริงไหมเนี่ย
เป็นความจริง
เดี๋ยวคืนนี้อย่าทิ้งกันนะ
สนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ
สนิทกันมากพระองค์
แล้ว ไป
ว่าพลางเอ่ยทางเสด็จ เงยด้วยทันใด
เพราะดวงใจ มุ่งหวังเออสู่วังใน ไปพี่กัน
รับไปเก้า
ไม่ต้องห่วง ไปนอนไหนไหมหอมไหม
พระองค์ท่านนอนไหนก็ท่านนอนนั่น
มังราเงยติดตามเงยเงยพระองค์ไป
มังสิชาติขอรับใช้ เออ เอย ในสวรรค์ โอ้ย มากระซิบข้างหูก็บอกฉัน
ไม่เล่นลิเกแล้ว
เหตุการณ์ในท้องเรื่องเพชรร้าวในเรือนใจ จะเป็นไปอย่างไรนะครับ ย้อนกลับมาทางด้านราชบุตรนายสิงห์ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
มันสูงมากเลย
บัดนี้ราชทูตได้นำสารเดินทางมาถึง
โอ้ย รอคอยราชทูตไม่มาสักที
รอหน่อยนะเพคะเจ้าพี่เดี๋ยวก็มา
ทะเลถลายแน่ไอ้ราชทูตคนนี้
เป็นไงนะเพคะ
ถวายบังคมพระค่ะ
อ้าว
เกล้ากระหม่อมฉัน เป็นราชทูตแห่งแผ่นดินสารวินนครได้นำสุพระราชสารตาขององค์พระปู่มินทามาทูลถวายแก่พระองค์ท่านงายสิงห์พระค่ะ
ข้ากำลังบ่นถึงเจ้าพอดี
พี่ค่ะฟาบาท
เฮ้ยมามามาส่งมา แล้วเจ้าล่ะชื่ออะไร
ชื่อมังสุรศรีพี่ค่ะ
มังเสือสีถ้าข้าแต่งงานเจ้าจะอยู่กับข้าไหมเนี่ย
เออไม่เป็นไรพี่ค่ะฝ่าพระบาทเจ้าของฉันทูลากลับเมืองดีกว่า
อ่าได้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 
เพราะทางที่มาเนี่ยมันชันเหลือเกินพี่ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นลงลำบากเหลือเกิน
เออไปไป
ไปก่อนนะพี่ค่ะ
ขอบใจมากนะ
สมหวังนะพี่ค่ะ
เออเสด็จแม่
เป็นไงลูก
นี่เขาต่อสารมาแล้วเนี่ย
แม่คิดว่า เจ้าจะต้องสมหวัง แม่จะได้ลูกสะใภ้แล้วถ้าอย่างนั้นแม่ไปเตรียมงานใหญ่ให้ลูกก่อนดีกว่า
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันไปด้วยไหมคะเสด็จแม่
ไปจัดเตรียมให้เรียบร้อย
เพคะเจ้าพี่
เตรียมตัดชุดเจ้าบ่าวเลยนะเพคะ
เออ
ไปลูก
อ้าวเดี๋ยวข้าเนี่ยจะอ่านสารเลยแล้วกันนะไม่รู้ว่าเขาจะตอบมาเป็นเช่นไหนบ้าง ที่ลาวัน
ดูสีหน้าบ่งบอก เหมือนว่าจะผิดหวังครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อ่านตัวหนังสือ ที่เขาสื่อสาร หัวใจเริ่มหวั่นเริ่มไหว ดูหรือคนดี มาตอบแบบนี้เสียดายต้องยืนใจหายโหยหา ให้โลกจารึก บันทึกสลัก ว่าผมแพ้รัก ที่รัก ขอบคุณครับ ที่ลาวัน เจ้าไม่รับรักข้า ข้าลาก่อน
ช้าก่อน
หาทางออกไม่ได้
นายสิงห์
หวังจบชีวิตตัวเอง
อย่าทำอะไรโง่ๆแบบนี้นะนายสิงห์
นายสิงห์
พระไทยเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
พระท่าน
ขอได้ชาเสด็จแม่ กระหม่อมฉันกลับมาวังหลวงวันนี้ เป็นเพราะต้องการ จะพาแง่สายน้องชาย กลับมากราบพระบาทของเสด็จแม่ แต่สิ่งที่กระหม่อมฉันเห็น งายสิงห์น้องชายกำลังคิดจะฆ่าตัวตาย ขอได้ชา มันเป็นด้วยเรื่องอะไรกันหรือพระเจ้าข้าเสด็จแม่
ก็เพราะว่าน้องของเจ้า มีความรัก ผู้หญิงคนที่ชื่อทีลาวันหลานของพ่อปู่มินทรายของสารวิน ไม่ได้เขียนสารไปสู่ขอ ถึงไรรู้ไหม เขาตอบสารมาว่ายังไง เขาตอบมาว่า ชาตินี้ทั้งชาติ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นแม้แต่ชายผ้าสิ้นของทีลาวัน ซึ่งเขาหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของพวกเรายิ่งนัก นายสิงห์น้องของเจ้าน่ะ อ่อนแอเกินไป รักผู้หญิงคนนี้มากกว่าตัวเอง เมื่อผิดหวัง จึงคิดฆ่าตัวตายเหมือนที่เมืองรายมาเห็น กลับมาก็ดีแล้ว มาช่วยตัดสินใจแทนแม่ทีเถอะลูกว่าจะทำยังไงต่อไป
ขอเดชะเสด็จพี่ การที่ปู่มินทาทำแบบนี้ เท่ากับไม่ไว้หน้าด้วยเกียรติวงศ์ของเรา น้องและสหายพร้อมแล้วเจ้าค่ะ พร้อมที่จะยกทัพ เหยียบแผ่นดินสารวินนคร ขอเพียงเสด็จพี่สั่งมาคำเดียวเท่านั้น
ใจเย็นก่อนน้องพี่แง่ทราย เดี๋ยวให้พี่ ลองถามเรื่องราวนี้จากนายสิงห์ซะก่อน ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงกัน นายสิงห์ เจ้านายสิงห์ เป็นอะไรไปน้องพี่ ที่เจ้าร้องไห้มันหมายความว่ายังไงกัน
จะหมายความว่ายังไงล่ะเสด็จพี่ กระหม่อมรักที่ลาวัน แต่ที่ลาวันปฏิเสธรักกระหม่อม กระหม่อมอยากตายพระเจ้าค่ะ
เจ้าหลงรักผู้หญิงที่ชื่อทิลาวัน เอาแต่น้องพี่ เจ้าตอบพี่มาสักคำหนึ่ง หากแม้ว่าเจ้าไม่ได้แต่งงานกับทิลาวันเล่า
ถ้าไม่แต่งงานกับที่ลาวัน กระหม่อมก็ไม่อยากอยู่อีกแล้วกระหม่อมอยากตายพระเจ้าค่ะ
จะรีบตายไปไหน เรื่องแค่นี้เอง เอาเถอะ หากแม้ว่าเจ้ามีความทุกข์ พี่เองก็คงจะสุขอยู่ไม่ได้ วันนี้พี่ จะเดินทางไปยังสารวิน เพื่อไปสู่ขอตัวองค์หญิงทิลาวันมาเป็นคู่แต่งงานให้กับเจ้าให้ได้ แต่หากแม้ว่าทิลาวัน ไม่ยอมมาแต่โดยดีแล้วล่ะก็ วันนี้พี่ จะขอนำร่างที่ไร้วิญญาณของทิลาวัน รวมถึงหัวของไอ้เฒ่ามินทา กลับมาฝากเจ้าให้จงได้สิง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
รอพี่อยู่ที่นี่
ขอให้เดินทางปลอดภัย กระหม่อมจะไปรอที่หนองสมบูรณ์
พี่จะเป็นผู้นำพ่อปู่มาทำให้เราโกรธ ถึงแม้ไม่โหดเราก็ต้องโหดให้เราเป็นโคตรใจหิน
พี่ชายกำชับ น้องรับบัญชาไม่มัวอยู่ช้า ชุยชาย ไอ้ปูมินทามาท้าทายสัมพันธ์มีไว้ขาดวิน เมื่อเพื่อนทุกข์เราก็ทุกข์ เมื่อเพื่อนมีสุขร่วมเสพเมื่อเพื่อนเจ็บ เราก็เจ็บ จะตามไปเก็บถึงถิ่น
เมื่อถึงเวลา ชะตาขาดก็ยังมีชาติคุ้มตัว สละชีวิตเพื่อเจ้าอยู่หัวให้เขาลือกันไปทั่วเลิกถิ่น
อันสารวิน เจริญวันนี้ไม่เกินมือเรา จะขอสนุก ให้มันคุกเข่าวันนี้ไอ้เท่าต้องสิ้น
จะไปดับชีวิตไอ้ปู่ต้องสิ้นชีวา ล้างบางเมืองสา ลวิล
เชิญเสด็จเถิดพระองค์ท่าน
ได้ออกเดินทางแล้วพี่
เชิญพระเจ้าค่ะ